เห็น พูดถึงกระบวนการยุติธรรมนะในเมืองไทยมันไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมหรอกนะ มันเป็นอุตสาหกรรมว่าความ นะ
อืม
ก็รู้ชัดอะในพระปรมาภิไธยใช่ไหม
อืม
มันพูดกันง่ายๆว่าประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้มันเล่นปาหีหลอกชาวไทยและชาวโลก นะ ก็หลอกคนเขาเข้ามาลงทุน นะแล้วก็เชื่อธุรกิจเขาในรูปแบบไหนหลังการรัฐประหารบ้าง นะการเข้าไปยักยอกโกงหรือ หลอกลวงเขาทำธุรกรรมทั้งๆที่มันผิดกฎหมายแล้วก็มาเล่นงานเขาทีหลัง อะไรทำนองนี้ นะ เราก็เห็นในหลายๆกิจการตั้งแต่ยุคที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะไอ้เจ้าของโรงงานที่เป็นชาวออสเตรเลียที่เป็นโรงงานน้ำตาลที่ถูกยิงเสียชีวิต
อืม
นี่มันก็มีเค้าลางให้เราเห็น นะว่าอะไรคืออะไร นะบ้านนี้เมืองนี้มันไม่มีแล้วความยุติธรรม นะ ตั้งแต่มันตัดสินเรื่องอะไรอะ ทำกับข้าว ใช่ไหมถูกปลดเป็นกบฏลอยนวล อะไรอีกคลิปหลุดสุกเอาเผากินใช่ไหม
ครับ
ไอสารส้นตีนที่มัน ออกมา ใช่ไหมล่ะออกมาโลดแล่นในสังคมแล้วก็เห็นอยู่
อืม
การประกันตัวเหมือนกัน ที่ว่าจะประกันตัวไอ้ ทนายอานนท์กับเพนกวินเนี่ยไหมมันก็มากลับลำไอ้ศาลอาญากรุงเทพใต้ มันขึ้นตรงกับใครไอ้ศาลเนี่ย ไม่ใช่ศาล นะไอ้พวกนี้มันเป็นขบวนการอ่ะพูดง่ายๆตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนอัยการ ส่งศาลเนี่ยมันก็เป็นขบวนการแก๊งกวนมันก็มีธง มีอะไรอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
อยู่ในขบวนการเส้นทางของ เนี่ยไอ้อุตสาหกรรมว่าความ นะเราเห็นในหลายๆคดีทำไม พ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่มันถึงได้รับประกันตัวไม่สังเกต ไอ้พวกเนี้ยมันจับได้มันไม่เคยส่งตัวให้ ไอ้เกี่ยวกับ ไอ้ อะไรเขาเรียกอะไรองค์กรเกี่ยวกับยาเสพติดโลกอ่ะเพราะเขาจะไปสืบค้นไงใครอยู่เบื้องหลังขบวนการ ค้ายาเสพติดถ้ามันส่งตัวไปเงี้ยเขาก็เค้นสอบว่าใครอยู่เบื้องหลัง ขบวนการค้าเฮโรอีนค้าอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมล่ะ ตรงเนี้ยเราก็ต้องช่วยกันวิเคราะห์ดู นะพิจารณาดู นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างจำคดีหน่อคำเนี่ย โจรส้นตีนอะไรยิงชาวจีน13ศพแล้วเอายาบ้าเป็นแสนๆเม็ดไปทิ้งไว้ในเรือ มันย้อนแย้งอ่ะ ใช่ไหม แล้วมันลงข่าวว่าไงใช่ไหมเราก็รู้อยู่รัฐบาลช่วงนั้นเป็น ใครอภิสิทธิ์ไม่ใช่เหรอ
อืมประชาธิปัตย์
ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ย ไทม์ไลน์มันก็มีให้เราเห็น นะพี่น้องที่อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยิ่งน่าสงสาร ใช่ไหมล่ะ มันจะจับยัดข้อคดีอะไรก็ได้แล้วก็เอาไปขังอยู่ในค่ายทหารไปซ้อม ทำร้ายร่างกายจนเขาเสียชีวิตอย่างเงี้ย แล้วมึงก็บุยบุยลอยหน้าลอยตา ใช่ไหม มันไม่ใช่คดีโรฮิงญาเหมือนกัน ระดับพลโทเงี้ยมนัสคงแป้น ระดับพลโทไม่ธรรมดานะ ใช่ไหมล่ะและ
อืม
คนระดับนั้น หัวใจวายในเรือนจำมันเป็นไปได้ยังไงอ้าว
อืม
ลองวิเคราะห์ดู ใช่ไม่ใช่ หลายอย่างนะหลายคดีที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยนะ พวกคดีเพชรซาอุเนี่ย ใช่ไหม ไอ้ชะลอเกิดเทศ อยู่ในคุกยังกับราชา ไปดูดิไอ้พวกที่ เป็นไอดอลไม่รู้ซ่อนอวยหรืออวยแบบไม่ซ่อนมันก็ยังมาออกมาพูดอยู่ในเรือนจำมีทุกอย่าง อย่างกับราชาพวกมีเงินเปิด คาสิโนกัน มีทั้งยาเสพติด สั่งอาหารกินแบบฮารุฮาหลาจัดปาร์ตี้กันได้อะไรเงี้ย เราก็เห็นละร่องรอยพวกนี้ นะหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะครับ ในการที่เราเข้ามา โฟนอินก็ดีเข้ามาอะไรก็ดีก็ ช่วยๆกันตอนนี้ประเทศไทยเนี่ย
อืม
นะ มันเลือดมันไหลออกแล้วคุณทอง
ครับ
การค้าการลงทุนเนี่ยเขาไม่มาคบค้าสมาคมด้วย นะเขาไม่คบค้าสมาคมด้วยเพราะอะไร เพราะประเทศมันไม่ใช่ประชาธิปไตย
อืม
ใช่ไหมล่ะแต่พอเลือดมันไหลออกมันถึงให้ระงับนี่ไงคนที่จะส่งเงินไปช่วยเหลือสถานีคุณขุนทองก็ดีสถานี พี่น้องประชาชนที่เปิดสถานีทำให้ประชาชนตาสว่างให้ผ่านธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นแหละมันบล็อกเส้นทางการเงิน
อืม
มันถึงได้กู้เงินไงเงินมันไหลออกในรูปแบบของสินค้าที่ก๊อปปี้หรือสินค้าที่ไม่มีมาตรฐานผ่านเส้นทาง ข้ามประเทศเพื่อนบ้านเข้ามามาดั้มราคา อย่างเงี้ยเงินเราไหลออกนะครับ สินค้าที่ไม่มีคุณภาพสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานหรือสินค้าก๊อปปี้เข้ามาเนี่ย แล้วมาลดราคาขาย ต่ำกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยและเจ้าของธุรกิจชนชั้นกลางที่รับสินค้าแบรนด์เนมมาก็ดีหรือสินค้าที่ ใช่ไหมล่ะ
อืม
มันก็มาตัดตลาดเส้นทางการค้าหมดเงินมันก็ไหลออกในรูปแบบพวกเจ้าสัวจะผ่องถ่ายเงินไปประเทศพม่าไปทำโครงการนู่นนี่นั่นไปซื้อที่ดินขยายไอ้โครงการ เหมือนกับทำอมตะนครไอ้พวกเนี้ยทำเป็นเฟสเป็นเฟสเนี่ย กะว่าจะเตะหมูเข้าปากหมาไงหลอกคนเฮ้ย you come on อะไรเข้ามาลงทุนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ มาแต่มันไม่ใช่ไงเกมมันเปลี่ยนไงประชาชนชาวพม่าเขา ลุกฮือกันขึ้นปฏิวัติไง โค่นล้มการปกครองเผด็จการมินอ่องหล่าย ใช่ไหมล่ะไทม์ไลน์เราก็เห็นอยู่รัฐบาลประเทศไหนล่ะสนับสนุนรัฐบาล เผด็จการทหารพม่า อย่างเงี้ยก็เหมือนประเทศเราเนี่ย ประเทศไหนล่ะ มา subsidize มารับรอง การเป็นรัฐบาลของไอ้ประยุทธ์ จันทร์โอชา เนี่ย การส่งเงิน ไอ้พวกตม.ที่ทำไมพวกไอ้ลูกน้องไอ้ประวิตรถึงได้รวย 70,000 ล้าน เห็นไหมที่มันเก็บเงินให้ คนที่ไปต่างประเทศเนี่ยมันมีช่องทางพิเศษคุณจะต้องเสียค่า ใต้โต๊ะนะ ใช่ไหมล่ะประเทศบางประเทศเขาไม่ต้องการวีซ่าเงี้ยคุณเสียปุ๊บไอ้พวกนี้ก็เก็บส่งนายไงซื้อตั๋วช้างแล้วก็เป็นเครื่องบรรณาการไป ใช่ไหมล่ะ
อืม
ส่วนคนที่ ส่งเงินกลับประเทศนี่ แต่ก่อนเขาก็ส่งมาช่วยเหลือพี่น้อง ที่เป็นครอบครัวเป็นอะไรใช่ไหมล่ะเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของครอบครัวของเขาเงี้ยที่อยู่ในประเทศไทยเงี้ย แต่ปัจจุบัน มันก็ต้องคิดนะคิดให้ละเอียดนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเราส่งมา จำนวนที่เยอะเนี่ยไอ้รัฐบาลส้นตีนนี่มันก็ หวานคอแรงอ่ะมันคิดว่าใช่ไหมล่ะมีเงินเข้ามาอัดฉีดเนี่ย
อืม
มันถึงได้ปิดกั้นเงินที่จะออกจากแผ่นดินไทยเนี่ยไม่ให้ออกไปสู่ต่างประเทศ ตรงนี้ก็ต้องช่วยกันคิดวิเคราะห์นะพิจารณาดู
ครับ อืม
นะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ รักและสามัคคีกันนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวปฏิวัติประชาชนเพื่อโค่นล้มสถาบันกษัตริย์เท่านั้น ไม่งั้นประเทศเราก็จะวนลูปเข้ามาสู่วงจรอุบาทอีกเพราะว่า แก๊งกวนเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะกษัตริย์ มันไม่ใช่มีเฉพาะราชนิกูล มันมีโยงใยยั่วเยี้ยเต็มไปหมด